สวัสดีครับ ผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มา อัปเดตนะครับ ไก่ในล็อกผสมนะครับ ช่วงนี้จะเป็นแม่ฝากผสมนะครับ แม่ฝากผสมของพี่เจษฎากรนะครับ ส่งมาฝากผสมกับเจ้า เพชรพนมรุ้งนะครับ มหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ นี่นะครับ แม่ไก่ก็เริ่มไข่แล้วนะครับ ใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าไข่ที่พื้นนะครับ ผมหยิบใส่โอ่งไว้นะครับ เพื่อว่า รอบถัดไป จะได้เข้าไปไข่ในโอ่งนะครับ นะครับ ก็สมบูรณ์ทั้งพ่อไก่แม่ไก่นะครับ ปล่อยในล็อกกว้างนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับ มีน้ำสะอาดให้กิน มีอาหารให้กินนะครับ ได้คุ้ยเขี่ยนะครับ เพชรพนมรุ้งก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ลูกชุดแรกที่ผมก็กำลังสวยเลยนะครับ อายุมาสี่ห้าเดือนนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ